มื้อนี้เริ่มต้นเปิดเทอมด้วยการสอนให้เด็กน้อยล้างถาดข้าวจ้า เด็กยี่สิบคนก็สอนล้างยี่สิบเทื่อเด้อจ้า เป็นครูอนุบาลม่วนจะตาย
อันนี้ อ่า โอเค พอ จุ่ม อ่า อ่า เสร็จแล้วไป เสร็จแล้วมาล้างตรงนี้ โอ้ยเฮียสั่น ขอโทษค่ะ เอาเตรียมมา เตรียมมาค่ะ อ่า เสร็จแล้ว
แป๊บนึง
อ่า อ่า โอเค เสร็จแล้ววาง วางตรงนี้ เอาช้อนหนูมา หยิบช้อนขึ้นมา หยิบช้อนมา ล้างช้อน อ่า ทีนี้ไปล้างช้อน ล้างเสร็จแล้วไปล้างตรงนั้น หนูจุ่มลงไปทีนี้ โอเค ทางโน้นทีนี้ มา อ่า ทีนี้ล้างช้อนด้วยลูก อ่า โอเค ทีนี้ คว่ำลง
มาไหมมา
อ่า ทีนี้ช้อนด้วยลูก อ่ะ ล้างช้อนด้วย นี่ล้าง นี่เน้นตรงนี้ เน้นตรงที่พวกเธอเคยจับ เออ เอาใส่ไว้คืนเหมือนเดิม ไปค่ะ ฟองน้ำเอาคืนด้วยค่ะ เอาฟองน้ำคืนไหมลูก ไปบันไปจุ่มหันบัน โอเค